ใครที่ใต้ตาดำคล้ำจากการนอนดึกและสภาวะภูมิแพ้ ใช้ Eye Serum ตัวไหนก็ไม่หายสักที ไม่ว่าจะเป็นคาเฟอีน วิตามินซี วิตามิน A นะครับ ลองฟังทางนี้นะครับ เอิร์ธมีสารสิทธิบัตรใหม่ PPLAC จากป่าเอมาซอนของประเทศบราซิลมาแนะนำในแบรนด์ The EYELAB by Ophthalmologist Serum ตัวนี้นะครับ ซึ่งสาร PPLAC มีงานวิจัยในผิวของมนุษย์นะครับ ว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาใต้ตาดำคล้ำที่เกิดจากการนอนดึกและสภาวะภูมิแพ้ได้ ซึ่งตัวสาร PPLAC จะไปช่วยการไหลเวียนของหลอดเลือดและต่อมน้ำเหลืองเล็กๆ บริเวณรอบดวงตานะครับทำให้เกิดสภาวะผิวกระจ่างใสขึ้น เมื่อเคลียร์หลอดเลือดที่คั่งน้ำเหลืองที่คั่งบริเวณรอบดวงตาไปแล้วเนี่ยถุงใต้ตาก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ The EYELAB Serum เนี่ยเขายังใส่สารที่ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย และช่วยในเรื่องทำให้ผิวชุ่มชื้นมาครบจบในขวดเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซรามายชนิด 2 3 6 จากประเทศญี่ปุ่น Active วิตามิน E จากประเทศสหรัฐอเมริกา เปปไทด์3ชนิดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และสารยับยั้งกลไกการเกิดเม็ดสีเมลานินนะครับ และทำลายเม็ดสีเมลานินจากประเทศเกาหลีถึง 4 กลไก เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวเดียวครบจบโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเซรั่มหรือสกินแคร์ตัวอื่นบริเวณรอบดวงตามาทาเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพิเศษมากๆสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการทาครีมกันแดดและแต่งหน้าทับเนาะตัว Eye Serum ของ The EYELAB ตัวนี้เนี่ยจะออกแบบมาในรูปแบบกึ่ง Elixir นะครับ เมื่อทาลงไปที่ผิวของเราประมาณ 5-10 วินาทีเนี่ยจะซึมเข้าผิวไปเลย จึงทำให้สามารถทากันแดดแล้วแต่งหน้าทับได้โดยไม่เกิดขุย สะดวกมากๆสำหรับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะครับ ที่สำคัญยังผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแม้ผิวแพ้ง่าย และควบคุมการผลิตภายใต้การดูแลของจักษุแพทย์ว่าปลอดภัยต่อผิวรอบดวงตาของเราจริงๆ